คลิปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นช่วงที่เห็นสว่างจ้าแบบนี้ ฝนตกหนัก กลางสนามเนี่ยมีแคดดี้บาดเจ็บนอนหมดสติอยู่กลางที่โล่งแจ้ง ถ้าเห็นภาพตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปนี่ก็มีความหวาดระแวงอยู่เหมือนกัน ตอนที่จะเข้าไปเนี่ย ผมจะนำเสนอแทรกตรงนี้สักนิดหนึ่งถึงความน่ากลัวของฟ้าผ่า ไปดูเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 แคดดี้รายหนึ่ง ถูกฟ้าผ่าจนหมดสติในสนามกอล์ฟท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้เมื่อ 17 กันยายนประมาณสัก 5:30 น ตำรวจคันนายาวรับแจ้งเหตุว่ามีฟ้าผ่ามีผู้บาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวาค่ะ
ผู้บาดเจ็บ
เป็นหญิงอายุ 37 ปีนะคะ
ขณะเกิดเหตุ
นักกอล์ฟ 4 คนแคดดี้ 4 คนกำลังตีกอล์ฟกันอยู่ที่สนาม แล้วปรากฏว่าฟ้าผ่าลงมาที่หลุม 17 ค่ะ
มีแคดดี้บาดเจ็บไป4คนแต่คนนี้หนักเลย
ก็คือคุณอนุรัตน์นะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็นำส่งโรงพยาบาลสินแพทย์
ส่วนแคดดี้อีก3คนบาดเจ็บเล็กน้อย ทั้งนี้คลิปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นช่วงที่เห็นสว่างจ้าแบบนี้ ฝนตกหนัก กลางสนามเนี่ยมีแคดดี้บาดเจ็บนอนหมดสติอยู่กลางที่โล่งแจ้ง ถ้าเห็นภาพตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปนี่ก็มีความหวาดระแวงอยู่เหมือนกัน ตอนที่จะเข้าไปเนี่ย
เพราะว่า เราต้องหลบ พี่เอ
นั่นก็คือเอาบอร์ดวางข้างตัวผู้บาดเจ็บพยายามจะเรียกแต่เธอหมดสติก็รีบเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาล ระหว่างทางต้องปั๊มหัวใจไปด้วยกระทั่งถึงโรงพยาบาล แพทย์เนี่ย
ช่วยเหลือจนกลับมามีชีพจรอีกครั้ง แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะคะ ยังอยู่ในห้อง ICU
ที่โล่งแจ้งแบบนี้นำเสนอก็เพื่อจะบอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้ประมาทไม่ได้นะ
ค่ะ
เรื่องฝนแล้วก็เรื่องฟ้า ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาแบบนี้